อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโตสัม
สัมมาสัม
มา
พุทธัสสะ
สัม ประเด็นของ การทบทวนนะครับ ความเป็นมาคือหลังจากที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีได้ ดำริและก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับได้ทบทวนเวลาขายเพื่อจะเวลาขายแล้วก็สถานที่ขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับจากพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่สภาอยู่ แล้วก็เฉพาะประเด็นเรื่องเวลาขายและก็สถานที่ขายนะครับ สั่งให้หน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นกองงานเลขาได้ทบทวนนะครับ เพราะนั้นจึงเป็น ความเป็นมาที่ทางเครือข่ายพระสงฆ์พัฒนาในส่วนของภาพรวมของประเทศก็ได้แถลงการไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันที่ 4 มีนาที่ผ่านมานะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชาตินะครับซึ่งก็มีข้อสรุปในที่ประชุมนั้นนะครับ ในส่วนของ มาตรการห้ามขายที่วันพระใหญ่ครับ วันพระใหญ่ก็คือ5 วันเนาะ5 วันนั้นห้ามขายอยู่ แต่ว่ามีข้อยกเว้นครับ มีข้อยกเว้น ว่า ให้ขายในอาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสารในสนามบินที่ให้บริการ ท่องเที่ยวระหว่างประเทศ นะครับ2การขายในสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการนี่ก็มีกฎหมายอยู่นะครับ3เรื่องการขายในสถานบริการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการ ตั้งอยู่ในพื้นที่หรือบริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็มีอยู่2ลักษณะก็คือว่าสถานบริการบันเทิงเนี่ยก็มีจดอยู่แล้วไอ้คล้ายเนี่ย ก็คือมีเยอะนะครับถ้าคล้ายนะครับที่ลงอยู่ ประเด็นที่4เนี่ยคือว่าให้ขายการขายในโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมตรงนี้ในพรบก็มีอยู่แล้วครับ ส่วนข้อที่5เนี่ยก็จะเป็น เพิ่มขึ้นมาใหม่การขายในสถานที่ซึ่ง จัดกิจกรรมระหว่างชาติและก็นานาชาตินะครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ เพราะนั้นสุดท้ายก็ สุดท้ายนี่ก็ เพียงแต่ว่าเมื่อมีข้อมติของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชาติแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ต้องมีการศึกษานะครับ ให้ไปศึกษา แล้วก็ฟังความคิดเห็นนะครับซึ่งสุดท้ายว่าคาดว่าจะแล้วเสร็จให้ทัน คาดว่าจะทันก่อนวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาเนาะ ทีนี้ว่าในส่วนของที่รับฟังความคิดเห็นคือกลุ่มเครือข่ายต่างๆทั้งกลุ่มพระสงฆ์ด้วยและกลุ่มประชาชนทั่วไปด้วยผ่านทางการยื่นหนังสือกิจกรรมต่างๆแล้วก็ ทางเว็บไซต์ของเฉพาะการนะครับของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับตรงนี้ก็เป็นการเสนอความคิดเห็นเพราะนั้นเรื่องของสถานการณ์มาถึงณวันนี้ครับ มาถึงณวันนี้ ว่า ยังห้ามแต่ว่าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ยังไม่แน่ว่า ความคิดเห็นของสังคมทั่วไปนั้นอย่างไรนะครับว่าทิศทาง ว่าจะ ปล่อยให้ขายตลอด หรืออย่างไรนะครับและส่วนหนึ่งก็ในสภาก็ยังมีการแก้ การคณะกรรมาธิการเสนอเข้าสภาแล้วแต่ยังอภิปรายยังไม่จบนะครับอยู่ในสภานะครับพอมาถึงจุดนี้ว่าในนามของเครือข่าย นะครับเครือข่ายพระนักพัฒนาชุมชนภาคเหนือจะครูบาอาจารย์จะมีความคิดเห็นอะไรยังไงต่อประเด็นและเสนอ การห้ามขาย ห้ามการจะปลดล็อกวันพระและก็เวลาสถานที่ดังกล่าวนี้ครับจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ต้องกราบ นิมนต์ครูบาอาจารย์เลยครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากพระมหานุวัฒน์เลยไหมครับ
ครับขอ กราบนมัสการครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน แล้วก็ขอเจริญพรนะครับญาติโยมทั้งหลายที่ เห็นในการไลฟ์ในครั้งนี้ก็ดีนะครับตลอดจนถึงการบันทึกภาพทั้งหมดทั้งมวลอาตมาภาพพระมหาอนุวัฒน์ทิตะเมโทเจ้าอาวาสวัดหนองปลาขอ ตำบลป่าสักอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นตัวแทนของเครือข่ายพระคีลานุปถากภาคเหนือและการขับเคลื่อนงานของเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาชุมชนภาคเหนือ ก็ขอ เห็นความแสดงความคิดเห็นในเบื้องต้นนะครับว่า ทุกวันนี้ที่เราขับเคลื่อนงานด้านสุขภาวะ ก็มีทั้งด้านสุขภาวะทางกายและสุขภาวะทางใจ เพื่อให้เกิดความงดงาม เพื่อการพัฒนาสังคมให้เกิดสุขภาวะที่ดี ดังนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสังคมพุทธครับ เราต้อง ผลักดันในส่วนของการให้ญาติโยมนั้นเข้าถึงธรรม ใช้ธรรมะ มาขับเคลื่อนชีวิตได้อย่างถูกต้องและงดงาม อบายมุขทั้งหลายทั้งปวง เป็นสิ่งที่นำไปถึงความเสื่อม เสื่อมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ตลอดจนถึงทำให้สังคมนี้เกิดความเสื่อม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาและผู้ทำงานขับเคลื่อนทางด้านสังคมก็ช่วยกันมาตลอดอยู่แล้วในการที่จะ ไม่ให้มีเรื่องของอบายมุขที่มากเกินไปในสังคมที่จะมัวเมา สังคมชุมชนตลอดจนถึงเยาวชนที่เติบโตขึ้น ในการขยายการขายสุราก็ดีหรือการเปิดบ่อนคาสิโนออนไลน์ก็ดีทุกอย่างถือว่าเป็นการมัวเมามอมเมา ให้สังคมนั้นเกิดความเสื่อมเพราะทุกอย่างที่ขับเคลื่อนไปนำไปสู่ อบายมุขหรือปากทางแห่งความเสื่อมทั้งสิ้นดังนั้นในความเห็นของอาตมาภาพเองนั้นมองเห็นว่า ในการที่จะทำให้สังคมนั้นเกิดความงดงามควรที่จะหยุดหรือควรที่จะเบาเรื่องของอบายมุขให้มันได้มากกว่านี้ในสิ่งที่เป็นไปมาในก่อนหน้านี้ในการ หยุดขายในวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่งดงามอยู่แล้วอย่าปลดล็อกเลย อย่าให้ขยายให้เกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวหรือการระดมทุนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยเพราะว่ายิ่งเป็นเมืองพุทธเนี่ยเรา บอกว่าเมืองพุทธเราต้องแสดงจุดยืนที่ถูกเมื่อท่านจะเดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหรือวันสำคัญประเพณีของประเทศไทยท่านต้องได้มาเห็นประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยไม่ใช่ มาเห็นอบาย มุขที่มอมเมาไม่ใช่มาเห็นอบายมุขที่เสื่อมตลอดจนถึงเป็นอันตรายพิษภัยคุกคามต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของคนในชุมชนของคนในสังคมขอเจริญ
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับชัดเจนว่ายังไม่เห็นด้วยกับการที่จะขยายไปยังเน้นที่ต้องให้ต่างชาตินั้นมาชื่นชมในขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นรูปแบบและอัตลักษณ์ของไทยนะครับ
พร้อมเถิดกองทัพธรรมแล้วจงนำสรรพเสียง สวดมนต์นี้ไปร้อยเรียงจำเรียงกระจายสู่หมู่ชน ขจัด ความมัวเมาขจัดโซเลา สิ่งอกุศล ความมืดมิด คิดแต่ตนที่คิดชั่วให้กลัวกรรม กระหึ่มและกึกก้องนั่นเสียงของกองทัพธรรม พร้อมแล้วที่จะนำแก้วกายธรรม เจิดประกาย